แกะแกะให้อาหารเม็ดก่อน
เจ๊เจ๊ใจเย็นเย็นเย็น
ขนมปังมันของพวกปลาตะเพียนกับปลาสวาย
ใช่ไหมต้องโยนเออเดี๋ยว เอ้ย
มากันอีกแล้วนะที่ไหนเนี่ย
โอ้ยตาเหลือกเลย
ไม่ได้มานานเลย
มาทำบุญครับ
อืมเอาไปรีบแกะยางดีๆค่อยๆแกะจ้ะ
มาม่าแกะให้ไหมลูก พี่มาเรียนค่อยๆเทนะอย่าเททีเดียวนะ ไม่จับหรอกวาลิมันเหม็น นี่วาลิทำทำทำเหมือนแม่แบบนี้
วันนี้มารอบนี้เจอปลานิลกับปลาตะเพียน
นี่วาลิจับอย่างนี้นะนี่นี่นี่มาม่าจะสอน
เอฟเอฟทั้งนั้นเลยครับผม
ไม่ต้องเอามือจับ
เอฟจริงๆนะ
ไม่ไม่ทำอย่างนี้นี่แม่จะสอนก่อนนี่นี่เออ มันจะจืด
มีแต่พวกหน้าเขียวๆทั้งนั้นเลย
อ๋อมีแต่ตัวใหญ่ๆดูสิอ๋อมันกินอาหารเม็ดจริงๆด้วย
อืมพวกนี้กินอาหารเม็ด
เบาๆเออเจ๊เออค่อยๆให้พี่เขาเออ
โอ้โหหน้ามืดๆทั้งนั้นเลย
เราแตก
โอ้โหแต่ละตัว
โอ้ยอย่าไปผลักน้องสิ
เยอะเลยปลานิลล้วนๆเลยนะ
ปัดออกไปนี่ปัดออกไปนี่ปัดปัดปัด
มีแต่ปลานิลล้วนๆเลยนะ อ่าปัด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 
เดี๋ยวไปล้างมือข้างบนนะลูก
อ๋อตะเพียนเออตะเพียน ตะเพียนยักษ์
จำจำมาให้ลุงอีกตัว
โอ้ ที่ป้าบอกว่าทำออกไปอย่างนี้
อืม
นี่อะไรเมื่อกี้มันมัน
พวกเทโพพวกสวาย อ่าเท
ป้าบอกว่า
บอกว่าอย่างไรวะเนี่ย
โอ้
ถ้าขึ้นมาแล้วเป็นครีบดำๆหางมีจุดดำๆเขาเรียกว่าเทโพ
เออ เอามาเรียน
เกม
เรียนต้องโยนอย่างนี้ โอ้โห โอ้ยหอดหอดบอกโอ้ยบ่หอดบ่หอด
ทอด
มาลิอย่าไล่นกลูกไม่เอา ปล่อยเขากินปล่อยเขากิน เออมาเล่นไหนโอ้โห เอาเอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวให้ไปเรียนเดี๋ยวให้ไปเรียนเหยียบตรงนี้เดี๋ยวขยับนี้เข้า
เอาสิตกน้องใครตีตูด
อ่าเหยียบนี้เข้า
หนู
เดี๋ยวขยับนี้เข้าอืม อ่ายืนให้ข้างบน
มันสบาย
อืม
เฮ้ยมันสบาย
เอาเรียกปลาดิปลาสวาย
มันสบาย
ปลาเทโพ
ไปเทโบ
ปลาขอ
เอออ่าเดี๋ยวมาจับให้เดี๋ยวมาจับให้
ปลาขอ
ปลาดุกอุ้ยอุ้ยปลา
อุ้ย
มาดู
บึกปลาบึกปลาบึกอุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อุ้ยอุ้ย ตัวใหญ่ นี่มาเลยนะเอามามาจับให้เออเออ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้น้ำวนเลยน้ำวนเลย
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
โอ้ดูตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เนาะ
ใจเย็นเย็นมาแล้วมาแล้ว
พี่เอาพี่
เดี๋ยวไม่เอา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 
ตัวใหญ่จริงๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามันออกมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้ตัวใหญ่จริงๆนะ
ค่อยๆทีละแผ่นทีละแผ่น
ทีละแผ่นวลิตโยนทีละแผ่นไม่ต้องรีบค่ะ
ทีละแผ่นวาเลน ทีละแผ่น
ปลากระสู
ปลากระสูบ มีปลากระสูบด้วยนะ
ไม่กรีดไม่กรีด
มันก็จะใส่หนู
เขาดีใจเขาดีใจเขามาหาน่ะเขาอยากกินเออโอ้ย
ปลากระสูบ
ทีละแผ่น
ปลากระสูบ
ปลากระสู ตัวน่ะ
เออ
อัน
โยนเลย
โอ้สะบัดไม่อร่อย
ปลากระสูบปลากระสูบ
นะ ทีละอันทีละอันนี่เขาค่อยๆกิน
หนูอยากหนูอยากอันนี้
นี่นี่พี่วาเลนดูก่อนที่ตัวเองโยนลงไปแล้วเขากินหรือยังอืม
ยังเลย
ใช่ต้องใจเย็นๆเดี๋ยวให้ตาให้ตาเอาเรือออกไปก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เย้
อ่า
โยนทีละอัน
หนูอยากไปอ่ะ
อ๋อไม่ได้ไป
หนู
ไม่ได้
หนูอยากอ่ะ
เออ
หนูอยากอ่ะ
เออไปไม่ได้หรอกไม่ได้ไปกับเรา
อยาก
คนเยอะแล้วคนเยอะแล้วขึ้นไม่ได้ อืม
เอาอยู่
อันอัน
แต่ปากปากเหมือนปลาดุกเลยเนาะปากปากแบนๆ
กินได้ไหมดิ
ฮะ
กินได้ไหม
กินไม่ได้กินไม่ได้เราไม่กินจ้ะ
โอ้ยมาเลย ไว้ทีละแผ่นอยู่ อย่างจะไปหาเขาเลย เป็นอย่างนั้น
เด็กหน่อยไม่รู้จักดอก
นะนะ
ไม่รู้เรื่องดอกลิงกังโบ ใครใครเป็นลิงกังโบมาเล่นเหรอ
เย
ลิงกังโบ้ ลิงกังโบ
อยากเอาฮี ฮีฮีฮี
ทีละแผ่นวาลิสอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโยนให้พี่เขาไปก่อน
อ่าเดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่งโยนก่อน อ่า
เดี๋ยวให้เขาไปก่อน ตาพาพายนะคะ เดี๋ยว
แม่ จุ้ย
เขาตกใจอยู่ดิ
ตูดใหญ่
เขาไปเมื่อคืนนี้เขาจะมาหยิบอ่ะใครที่กล้าหยิบ ทีละแผ่นทีละแผ่นนี่นี่ทำเบาๆแล้วเขาจะได้กินไกลๆ
นี่ของเราไหม
ใช่ ทีละแผ่นลูกทีละแผ่น